สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ จูมกะแมวบองโอนกรุบกรุบเนียเดบัตครับ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูชุดสายไฟที่เราใช้ในการต่อขนานนะครับ ต้องพามาดูก่อนครับผมสำคัญครับ เดี๋ยวซื้อมาต่อไม่ถูกนะครับผม หลักๆ แล้วชุดสายไฟที่เราใช้ก็จะมีอยู่สองชุดด้วยกันนะครับผม นี่ครับ ด้านซ้ายมือครับผมเป็นชุดขั้วต่อ Y หรือข้อต่อ Y นั่นเองครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับเชื่อมต่อแผงโซล่าเซลล์ชุดที่หนึ่งเข้ากับชุดที่สองนะครับ เชื่อมต่อแบบขนานเนาะ มาด้านขวามือครับเป็นสาย พี วี วัน เอฟ ครับ ตัวนี้จะโยงเชื่อมระหว่างขั้วบวกชุดที่หนึ่งเข้ากับขั้วบวกชุดที่สองแล้วก็ขั้วลบชุดที่หนึ่งเข้ากับขั้วลบชุดที่สองนะครับ ตามสีเลยครับ สีแดงก็เป็นขั้วบวก สีดำก็เป็นขั้วลบนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้ากับเข้ากับด้านปลายสายนะครับผมทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายมือก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นชุดขั้วต่อ Y นะครับ หรือข้อต่อ Y สำหรับต่อขนาน เชื่อมต่อชุดที่หนึ่งเข้ากับชุดที่สองแล้วก็เข้าตู้ control นะครับ ชุดนี้เป็นชุดสำเร็จนะครับ ผมซื้อมาก็จะมีอยู่สองเส้นสองชุด เป็นตัว Y สองชุดนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ผมเป็นคู่หนึ่งแล้วกัน ก็จะมาเป็นคู่อย่างนี้เลยครับเวลาเราซื้อครับผมประมาณสองร้อยนะสองร้อยกว่าบาท โอเคมาดูตรงหัวนะครับผม ด้านนี้จะเป็นหัวตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี้สำหรับต่อเชื่อมเข้ากับขั้วบวกนะครับผม นี่ครับ ด้าน Y ด้านบนนี้เชื่อมต่อขั้วบวกชุดที่หนึ่งเข้ากับชุดที่สองนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้สำหรับเชื่อมต่อเข้ากล่อง control นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อ Y อีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับเชื่อมต่อขั้วลบนะครับผม ขั้วลบชุดที่หนึ่งเข้ากับขั้วลบชุดที่สองแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวเมียตัวนี้จะเชื่อมต่อเข้ากล่อง control นะครับผม เดี๋ยวไปดูหน้างานกันก็จะเห็นนะครับ ชุดนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เพราะว่ามันมาเป็นชุดแบบนี้แล้วสำเร็จแล้วเราไม่ได้ไปต่ออะไรนะครับ นี่สำคัญมาดูตัวนี้ครับ สายที่เราใช้ก็จะเป็นสาย พี วี วัน เอฟ นะครับผม เบอร์สี่ครับ เราซื้อมาเนาะ ก็มีขายเป็นชุดสำเร็จเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่อยากเปลืองเงินก็สามารถซื้อมาต่อเองครับ ซื้อหัว เอ็ม ซี โฟร์ มาใส่เองก็ได้ครับผม ผมมีคลิปใส่แล้วก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูการต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้ากับสายไฟ พี วี วัน เอฟ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้สำคัญยังไงนะครับผม ตัวนี้เวลาเราต่อสายตัว พี วี วัน เอฟ นะครับ เราจะไม่ได้ต่อตัวผู้ทั้งสองด้านครับ สีแดงนี่จะต่อด้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวผู้นะครับผม นี่ครับ ต้องต่อแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อแผงโซล่าเซลล์ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะครับ นี่ครับสำคัญนะครับผม พาเพื่อนๆมาดูก่อน สีดำก็เช่นกันครับ สีดำก็ปลายด้านปลายสายด้านหนึ่งก็ต่อเป็นตัวเมียครับผม นี่ และปลายสายอีกด้านหนึ่งก็เป็นตัวผู้ครับ ครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าตอนไปต่อหน้างานผมอาจจะตั้งกล้องไว้ไกลนะครับอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับผม ด้านสองเส้นเชื่อมต่อขนานระหว่าง ขั้วลบแผงที่หนึ่งเข้ากับขั้วขั้วลบแผงที่สอง แล้วก็ด้านที่เป็นเส้นเดียวก็จะต่อเข้าขั้วลบของกล่องควบคุมนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อให้ดูเนาะ ต่อง่ายๆก็เสียบเข้าไปเลยครับผม ปลายด้านหนึ่งของสาย พี วี เราก็เป็นตัวเมียอีกด้านหนึ่งก็เป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็เอาด้านที่เป็นตัวเมียนะครับเชื่อมเข้าไปก่อนเลยครับผม ประมาณนี้ครับอีกเส้นหนึ่งก็จะไปหา ชุดที่สองนะครับตัวนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ชุดที่หนึ่งเราก็จะมาแผงโซลาร์เซลล์ขั้วลบชุดที่หนึ่งก็จะมาเชื่อมต่อเข้ากับหัวตรงนี้แล้วครับผมแล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะเชื่อมต่อเข้าหาขั้วลบของชุดที่สองนะครับ แล้วก็ปลายสายด้านที่เป็นสายหนึ่งเส้นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อเข้ากับขั้วลบของกล่องควบคุมนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นฝั่งของขั้วบวกนะครับตัวนี้เป็นชุด Y สำหรับเชื่อมต่อแผงโซล่าเซลล์แบบขนานระหว่างขั้วบวกชุดที่หนึ่งเข้ากับขั้วบวกชุดที่สองนะครับ ก็จะมีฝั่งสายสองเส้นนะครับที่เป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ฝั่งสายเส้นเดียวที่เป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ฝั่งด้านที่เป็นสองเส้นนะครับจะเป็นตัวเมียเราก็เชื่อมต่อเข้ากับตัวผู้ที่เราต่อไว้แล้วกับสายนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วปลายอีกด้านหนึ่งก็จะเข้าต่อเข้ากับขั้วบวกของแผงโซล่าเซลล์ชุดที่สองนะครับชุดที่หนึ่งขั้วบวกก็จะมาเข้า หัว เอ็ม ซี โฟร์ ที่เป็นตัวเมียตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำการเชื่อมต่อขนานระหว่างชุดที่หนึ่งเข้ากับชุดที่สองผ่านสาย พี วัน เอฟ ตัวนี้นะครับผมไปหาชุดที่สองนะครับเชื่อมต่อกับหัวตรงนี้ครับผมส่วนปลายที่เป็นด้านหนึ่งสายก็จะเข้าขั้วบวกของตู้ control นะครับกล่องควบคุมของเรานั่นเองครับ ประมาณนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาดูชุดสายไฟที่เราจะใช้เชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบขนานนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับทำความเข้าใจดีๆนะครับเวลาซื้อมาจะได้ต่อถูกนะครับผมเดี๋ยว เราจะไปลุยต่อภาคปฏิบัติกันแล้วนะครับวันนี้โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ